พ่อก็มักอีก ก้อยกินกับลิ้นฟ้า พ่อข่อยมักคัก พ่อข่อยมักขมขมพี่น้อง ก้อย อืม สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะแหบมหาเสน่ห์ค่ะพี่น้องมาแล้ว <laughs> บ่เซาค่ะเออบ่มีไข้ดอกค่ะแต่ว่า มันไอ <laughs> เอาเซาหาแนวจวดแนวจาดก่อนวันนี้สาวเดือนได้ก้อยค่ะพี่น้องก้อยบักนาวเด้อพี่น้องเด้อก้อยบักนาวอืม ถ้าก้อยบักนาวแล้วอย่าไปใส่ขมถ้าก้อยขมอย่าไปใส่บักนาวมันเป็นจั่งใดติจ้ามันเซ็งมันรสชาติมันสิเซ็งๆเอาบ่เชื่อข้อย <laughs> เบิ่งจ้ะอืม บางคนก็มักค่ะแล้วแต่แต่ว่าข้อยน่ะก้อยบักนาวอย่าไปใส่ขม อ้าว <laughs> แนวจวดแนวจาด อยากแก้ไอ อยากแก้ไออย่างดี <laughs> กินกับก้อย กินกับก้อยก็ต้องมีแบบว่าแนวจวดแนวจาดเว้ามากพี่น้องจวดโลดอืม อื้อหือ <laughs> บาดคอคัก อืม ก้อยมะนาวแซ่บจังเลยอืมมีบักลิ้นฟ้าพร้อมเด้อ ลิ้นฟ้าข้อยก็เหี่ยว เหี่ยวแต่ก็กินได้ <laughs> มีข้าวเหนียวพร้อมค่ะ ข้าวเหนียวกล่องบักใหญ่เลย ผักก็มีผักชีบัก แตง ถั่วแขก หน่อไม้ ผักชีลาวก็มีอืมมาเว้ามากพี่น้อง จวด แนวแซ่บกินยามใดก็แซ่บกินดู๋ก็แซ่บ อืม แบบ ผักชี อืม นั่งกินในบ้าน ฝนตก ข้าวเหนียวต้องให้เป็นหลุม คุย แซ่บแฮง กินบ่เบื่อ อาหารอีสานบ้านเฮา เห็นบ่ <laughs> น้ำฟ้าแบบ ซอย อืม กัดเจียวปีตาบ ก้อยกินกับหน่อไม้ต้มแซ่บๆพ่อข่อยมัก พ่อก็มักอีก ก้อยกินกับลิ้นฟ้า พ่อข่อยมักคัก พ่อข่อยมักขมขมพี่น้อง ก้อย อืม อืม มันความเพิ่นมัก มันแซ่บ มักคักคักพอ อืม ฝนตกได้ตกดีพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมทางเหนือ น้ำท่วมทางเหนือฝรั่งเศส ตกหลาย แปลกเนาะ <laughs> น้ำมันท่วมทางเหนือ แทนที่จะท่วมทางใต้ <laughs> นางไก่อีติ่ง ก้อยบักนาวเนี่ย ต้องสับ สับเละๆหน่อย แบบเหนียวๆ อืม อืม ว่าจะไปทำงาน ผัวข่อยกับหมู่ข่อย หมู่ฝรั่ง บอดนั่นล่ะอืมมันน่ะ คุยกันท่าใดบ่คุยกันบ่เข้าใจ เพิ่นว่าให้ข่อยไปเฮ็ดงานแต่ว่าบ่รู้มื้อใด <laughs> ว่าผัวข่อยมันว่าวันจันทร์ ตกลงว่าบ่ได้ไปเฮ็ด <laughs> ต้องรอเขาอนุมัติว่าจะได้เฮ็ดมื้อใด ผัวย้านเมียเบื่อนะเบื่อแบบอยู่บ้าน <laughs> หางานให้เมียเฮ็ด มื้อเช้าตั้งท่าว่าสิไปเฮ็ดงาน เขาว่าทันได้ได้มื้อ <laughs> แต่ว่าได้เฮ็ดอยู่ บ่รู้มื้อใด เป็นฟ้า คุยก้อย แซ่บๆ อืม ก้อยผักหลายๆแซ่บเนาะ เบิดไปร้านไทยค่ะ อืม ไอ้ไข่รายวัดอย่างดีเลยค่ะเนาะ เนื้อเผ็ดๆ ผักสลัด ระหว่างหน่อไม้กับผัก หน่อไม้กับก้อยแซ่บเข้ากันอีหลีจ้ะ มันสิมีกลิ่นของหน่อไม้กับก้อยเข้ากัน อืม อืม นี่วันจันทร์ คนน้อยไปโรงเรียน พรุ่งนี้แม่ย่าเขาก็มา แม่ย่ากับพ่อปู่ มาเที่ยว ก้อยแบบแซ่บ ขันมันเข้าเคียงคักๆแบบ ก้อยลาบเหนียว ลาบเหนียวมะนาว แล้วแต่คนอื่น จักจวด <laughs> แก่ มักมักหลายนะอืม มักไผมักมัน ก้อยหลายเติบอยู่ <coughs> จับคัก เอาเสียบเข้ากัน กล้องเขาต้องเปิดแล้วปิด มันแห้ง แห้งไว้ขนาด หนาวเนาะ พอแซ่บ แซ่บหลายถีบกระบอกนะแซ่บ น้องกินข้าวบดติบ บ่จ้ะ น้ำใดก็แซ่บก้อย คนมัก มักกินดิบกินดอย ไม่หมดจะไปคั่วใส่น้ำมัน ก้อยเพื่อแมลง คั่วใส่น้ำมันแซ่บๆ คำนี้ไปแล้ว ไม่หมดค่ะ ก้อยเยอะมาก ครึ่งโลได้ <laughs> กินพออิ่มมาจ้ะ มันบ่เบิดก็บ่ได้กินมื้อใหม่มื้อแลง เมืองนอก หาอยู่หากินลำบากมันบ่มีขายคือบ้านเฮาค่ะกับข้าวกับน้ำ ขี้คร้านมายังไปเอามาจากตู้เย็นแล้วมาคั่ว เอามาอุ่น คร้านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เมื่อยเนาะ หลายอย่างทั้งผัวทั้งลูกข้อยกับข้าวกับน้ำค่ำมา เอาละพี่น้องจ๋าสาวเดือนอิ่มแล้วจ้ะอันนี้จะไว้ถ้าคั่วกินมื้อแลงคั่วใส่น้ำมันพี่น้องแซ่บแซ่บจ้ะอืมคั่วเฮ็ดหลายเพื่อกินยามมื้อแลงค่ะ บ่อยากเฮ็ดหลายรอบเนาะพี่น้องเนาะอืม ข้าวเหนียวก็เหลืออยู่จ้ะ เอาละพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ้า ฝากเพจสาวเดือนไกลบ้านแฟนเพจนะคะเพจสำรองนะคะพี่น้องขาอืม <laughs> ผู้ใดบ่พอบ่เจอข้อยก็พยายามพิมพ์เข้าไปเลยจ้ะสาวเดือนไกลบ้านแฟนเพจค่ะพี่น้องค่ะอืมฝากขอบเอ่อฝากสนับสนุนติดตามรับชมนะจ้ะพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันสุขผู้สุขคนเด้อสวัสดีจ้า